อาจารย์นิยามความรักเป็นยังไง
จริงๆแล้วเนี่ยพระคัมภีร์เรียกความรักออกเป็นสี่แบบนะครับตามภาษาอังกฤษนะครับก็จะมีแบบแรกคือความรักของคุณพ่อคุณแม่มีต่อลูก
อืม อืม
อันที่สองความรักของสามีภรรยา
อืม
อันที่สามความรักแบบให้ไปเลยคือไม่คาดหวังสิ่งใดและอันที่สี่ความรักของเพื่อนมนุษย์คือให้ความช่วยเหลือในยามที่คนอื่นเขาตกทุกข์ยากลำบากซึ่งผมผมคิดว่าความรักก็คือการที่คนสองคนตกลงที่จะยืนอยู่ในที่เดียวกันแล้วก็ไม่ว่าอะไรจะเกิดขึ้นก็จะไม่ปล่อยมือซึ่งกันและกันศักดิ์อะศักดิ์มีให้นิยามความรักว่าไงล่ะครับ
อืม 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 ก็ถ้าจากประสบการณ์ก็ความรักของผมคือคือการให้จะพูดแบบคนทั่วไปว่าเราอย่าไปยึดติดในบางสิ่งบางอย่างมากจนเกินไปเพราะมันจะทำให้อะเรารู้สึกเป็นทุกข์เช่นความรักของหนุ่มสาวอ่ะสมมติว่าถ้ามีคนคนหนึ่งไปจากเราถ้าเรารักมากเกินไปโดยที่ยังหวงเป็นสมบัติของเราซึ่งคนคนหนึ่งมันไม่ใช่สมบัติของเราการที่เราปล่อยเขาไปเนี่ยถ้าเขารู้สึกว่าไปแล้วมีความสุขให้เขาไปเถิด
อันนี้คือกำลังพูดถึงคนที่อกหักใช่ป่ะ
ใช่ใช่
คือผมไม่อยากจะให้ใครที่รู้สึกว่าพอเราอกหักเนี่ยแสดงว่าเราไม่มีค่าไม่อยากให้คิดอย่างนั้นเพราะมันไม่ได้เกี่ยวกับคุณค่าเลยนะมันเกี่ยวกับว่าเราเรามองความรักว่ายังไงถึงแม้ว่าอันนี้อันนี้เป็นเรื่องหลักสำคัญที่ผมรู้สึกว่าอยากจะบอกทุกคนคือสมมติว่าเขาทิ้งเราไปหรือเขาเลิกจากเราไปหรือหรือหย่าร้างกันหรือว่าตัดสินใจเขาไม่ไม่คบกับเราต่อแล้วอะไรเงี้ยมันไม่ได้เป็นเพราะเราไม่ดีแล้วก็ไม่ได้เป็นเพราะเราดีเกินไปเราก็ไม่ต้องเสียใจเพราะว่าเราก็
ใช่
move on ใช่ไหม move on ก็คือว่าการที่เราได้เจอใครสักคนเนี่ยเราอยู่เขาที่ตรงนี้อย่างที่ผมบอกว่าความรักเป็นหมายสำหรับโดยประสบการณ์เนี่ยหมายถึงการที่คนสองคนตกลงตัดสินใจอยู่ด้วยกันตรงนี้
อืม
แต่ก็จะไม่ปล่อยไปแต่ถ้าหากว่าเขาเคลื่อนออกจากเรา move แปลว่าเคลื่อนใช่ไหมเขาเคลื่อนไปจากเราเราก็ต้องเคลื่อนออกไปอีกทางหนึ่งเราก็ไปหาเส้นทางใหม่ค้นหาคนที่จะเติมความรักของเราให้สมบูรณ์ได้ก็อันนี้พูดถึงความรักของมนุษย์ใช่ไหม
ใช่
ความรักของคนทั่วไปครับ
แล้วแล้วอาจารย์เอ็มจัดการ ความผิดหวังจากความรักยังไง
ช็อกโกแลตครับ
ช่วยท่านได้
ช็อกโกแลตครับ ทานช็อกโกแลตแล้วมันจะหลั่งสารความสุขออกมาใช่ไหม
อืม
ก็ เพราะอกหักเนี่ยแหละทำให้ผมมาเชื่อพระเจ้า ก็เพราะว่าผม โหยหา ใครที่มาเติมรูโหว่ตรงนี้ให้มันได้ คือผมเข้าใจว่าคนคนนี้จะเติม ใจผมให้มันเต็มได้แต่ปรากฏว่าเขาก็เลือกคนอื่นเขาไม่ได้เลือกผมเนี่ย มันก็มันก็ยังโหว่เหมือนเดิมเพราะว่า รูโหว่เนี่ยมันใหญ่ขนาดไหนหรอ เงินเติมเข้ามามันก็ไม่ไม่เต็มนะหรือการมี ทรัพย์สินเงินทองมากมายหรือมีสิ่งของหรือประสบความสำเร็จในชีวิตเลยก็ตามเนี่ยมันก็เติมไม่เต็มดีอะ เพราะถ้างั้นถ้าเติมได้เต็มนะคนที่มีร้อยล้านก็คงจะพอแล้วใช่ไหมคือเราวัดไม่ได้หรอกว่าไอ้รูนี้มันใหญ่แค่ไหนจนบางคนบอกว่ารูนี้มันใหญ่เท่าพระเจ้า เพราะว่ามีพระเจ้าเท่านั้นที่จะเติมให้มันเต็มได้ แล้วก็ไม่ไม่มีความรักอื่นใดที่จะเติมให้เต็มได้ เอ่อเมื่อพูดอย่างนี้แล้วคุณพ่อคุณแม่ล่ะคุณพ่อคุณแม่รักเรามากนะบอกจริงถูกต้องเลยครับแต่ขณะเดียวกันก็ คุณพ่อคุณแม่ทุกคนก็ไม่ได้สมบูรณ์แบบเนาะ ก็ไม่ได้ที่จะสามารถตอบสนองความต้องการของเราได้ทั้งหมด เหมือนที่แบบว่าเรา ต้องการความช่วยเหลือแต่บางทีท่านไม่สามารถช่วยเราได้เงี้ย เราก็ต้องเข้าใจด้วยแล้วบางทีเราก็โตแล้วเราก็ต้องดูแลตัวเองด้วย นี่พอพูดถึงเรื่องความอกหักเรื่องของความรัก นอกจากการที่ทานช็อกโกแลตแล้วนะครับ บางคนเขาจะใช้วิธีนี้เอาเอาทุกอย่างที่เป็นของคนนั้นน่ะไปทิ้งเคยไหม เช่นเขาเคยให้ลูกมาเคยให้ของขวัญมาเคยให้นู่นนี่นั่นมา วิธีจะลืมเขาบางคนก็เอาไปทิ้งให้หมดนะครับบางคนก็มีการเผาไฟด้วยมีอะไรด้วยนะครับ หรือ ออกจากสถานที่ที่ตรงนั้นน่ะเคยไหมเราไปสถานที่ที่หนึ่งที่เราเคยนั่งกินข้าวกับแฟน เคยดื่มน้ำชาหรือกาแฟด้วยกันพอไปถึงตรงนั้นแล้วน้ำตาก็จะไหลอีกแล้วเพราะนึกถึงภาพเก่าๆเงี้ย เราก็หลีกเลี่ยงที่ไม่ไปตรงนั้น แล้วก็ ยังจะมีเรื่องของ อะไรที่อยู่ในมือถือก็ตามใช่ไหมไม่ว่าจะเป็นภาพเคยถ่ายคู่กันหรืออะไรเงี้ย บางคนเขาก็จะลบหมดนะครับคือคือลบล้างเธอออกไปจากหัวใจของเรา แต่ตรงกันข้ามครับบางคนก็เก็บไว้ครับ เก็บไว้ทำไมอ่ะ เก็บไว้เตือนหัวใจ บางคนว่าเก็บไว้เป็นความทรงจำ แต่สำหรับผมอ่ะเอ่อ เราไม่สามารถลบมันออกไปจากหัวใจหรือในสมองเราได้หรอก สมองเราไม่ได้ถูกทำมาอย่างนั้นบางคนบอกว่าเวลาจะเยียวยารักษาทุกสิ่ง บางคนก็ว่าจริงแต่บางคนก็ว่าไม่ใช่ ยิ่งเวลาผ่านไปเนี่ยมันจะยิ่งทำให้เราคิดถึงคนนั้นมากขึ้นก็มี ช่วงระยะเวลาของการเศร้าของแต่ละคนไม่เท่ากันครับเคยคุยเรื่องนี้แล้วเนาะว่าแต่ละคนจัดการกับความเศร้าไม่เหมือนกันบางคนก็ใช้เวลา สองสามวันหาย บางคนใช้เวลาเป็นเดือนแต่บางคนสิใช้เวลาเป็นปีเลยนะกว่าจะหายกว่าจะลืมคนนั้นแล้วรู้ไหมว่าเราไม่มีทางลืมรักแรกของเราได้เสมอ ต่อให้เราไปหาคนที่สองสามสี่ เราก็ยังคงนึกถึงคนแรกอยู่เสมอเพราะมันเป็นประสบการณ์รักแรกไง มันทำให้เราไม่ลืมหรอกแล้วบางทีเราไปหา หา คนที่สองให้เหมือนคนที่หนึ่ง หรือหาคนที่สามให้เหมือนคนที่หนึ่งเนี่ย มันเป็นไปไม่ได้หรอก มันไม่มีใครเหมือนคนนั้น จนกระทั่งมีคนแต่งเพลงใช่ไหมที่เอ่อผมพูดถึงว่าเป็นเพลงภาษาอังกฤษ ที่พูดถึงว่าถ้าหากว่า เพื่อนๆบอกว่าเดี๋ยวนายก็ดีขึ้นเองนายคงจะลืมก็ได้ แต่วิธีที่ทำให้ฉันดีขึ้นมีทางเดียวก็คือ ให้คนนั้นกลับมาคืนดีกับฉัน เรากลับมารักกันได้ไหมถ้าย้อนเวลาได้อะไรแบบนั้น เอาจริงๆนะจากประสบการณ์ของผมใช่ผมอยากเป็นอย่างนั้นเหมือนกันอยากย้อนเวลาได้อยากกลับไปแก้ไข สิ่งที่ไม่ดี ที่เรา อาจจะทำพลาดไปหรืออะไรเงี้ยแต่ในเมื่อมันกลับไปไม่ได้แล้ว keyword ครับ move on ครับ move on เราต้องเคลื่อนจากจุดนี้ไปสู่จุดอื่น แล้วก็ ไปหาคนใหม่ได้ไหม เมื่อพระเจ้าสร้างเรา พระองค์สร้างคู่ของเราไว้แล้วด้วย แล้วก็ เพียงแต่ว่าเราไม่รู้ว่าสามข้อนี้จะเมื่อไหร่หนึ่ง ไม่รู้ว่า เขาคือใคร สองไม่รู้ว่าเขาอยู่ที่ไหน และสาม ไม่รู้ว่าเมื่อไหร่จะเจอกัน แต่เขาเชื่อแน่นอนว่า เราทุกคนมีคู่ของเราแล้วครับ
แต่ในความรักของพระเจ้าเนี่ย ผมก็ยังมีความเชื่อว่าพระองค์มีแต่ให้ พระองค์ไม่เคยมายึดติดที่เรา ว่าเรา จะทำอะไรให้กับพระองค์
คืออยากให้มองภาพนี้นะ เมื่อเราพูดถึงความรักนะครับพระคัมภีร์พูดชัดเจนว่าพระเจ้า เป็นความรัก ฟังดีๆนะ พระองค์ไม่ใช่มีความรักนะ พระองค์คือความรัก หมายความว่าไง คือมีคริสเตียนเท่านั้นนะที่เรียกพระเจ้าว่าเป็นความรัก หมายความว่า อย่างที่ศักดิ์พูดก็คือความรักคือการให้ภาษากรีกนะครับเรียกว่าอากาเปใช่ไหม คือให้โดยไม่หวังตอบแทนเหมือนที่พระเจ้าให้แสงแดด ทั้งคนดีและคนไม่ดีพระเจ้าก็ให้แดดกับเขา พระเจ้าให้ออกซิเจนทั้งคนดี และคนไม่ดีเหมือนกัน ไม่ใช่ว่าคนนี้ทำบาปแล้วพระเจ้าดึงออกซิเจนกลับไม่มีพระองค์ก็ยังคงให้เขา นี่คือความรักที่แบบว่าให้โดยที่ไม่หวังสิ่งตอบแทน แล้วก็ ตัวนั้นเองอ่ะมันทำให้ผมระลึกถึงได้ว่าความรักของมนุษย์น่ะมีวันหมดนะครับ มันมีภาพภาพหนึ่งซึ่งผมเห็นที่ ในหนังสือเกี่ยวกับการประกาศที่อัมสเตอร์ดัมนะที่ประเทศเนเธอร์แลนด์ เป็นภาพ คนสองคน ถือหลอดต่างคนต่างถือหลอด แต่ว่าปลายของหลอดเจาะไปที่หัวใจของแต่ละคนแล้วก็ดูด
อืม
ฉันดูดจากของเธอเธอดูดจากของฉัน เป็นภาพที่มันดูแล้วสยองขวัญเหมือนกันนะแต่ อาจารย์กำลังอธิบายว่า ความรักของคนในโลกนี้เป็นอย่างนั้น คือฉันดูดความรักที่เธอมีเอามาให้ฉัน
อืม
ส่วนเขาคนนั้นก็ดูดความรักที่เรามีไป ให้ตัวเขาเองคือมันกลายเป็นเหมือนกับเห็นแก่ตัวแต่พอเราดูกันไปดูกันมาเป็นยังไงครับในสุดมันก็หมด เคยได้ยินคำว่าหมดรักไหม เคยได้ยินคำว่าหมดใจไหม
โอ้ ตลอด
<chuckles> ตลอดไม่ได้ <chuckles> คือต้องบอกว่า
ได้ยินเหรอ
เออ
เขาเรียกอะไร
คำว่าหมดรักเนี่ยหมายหมายเขาบอกภาษาไทยเนี่ยนะเป็นภาษาแห่งหัวใจเคยได้ยินคำนี้ไหม
อืม อืม
เพราะว่าในภาษาไทยของเรามีคำว่าใจเยอะมาก
อืม
สังเกต ใจแคบ ใจกว้าง ใจร้อน ใจเย็น ใจใช่ไหมยังมีน้อยใจ หลายใจสองใจ เข้าใจนะว่าหัวใจมันมีสี่ห้องแต่มันไม่ได้หมายความว่า จะให้ใครมาอยู่เยอะๆได้ไง เอาจริงๆอ่ะคนเราทุกคนอ่ะเวลาเราสนใจอะไรก็ตามอ่ะสนใจได้ทีละอย่างนั่นแหละ จริงไหมเราจะบอกว่าโอ๊ยเรารักคนนั้นคนนี้คนนี้แยะก็ใช่แต่รักไม่เท่ากันหรอกเชื่อผม ไม่มีทางที่เราจะรัก ทุกคนเท่ากัน มีแต่พระเจ้าที่ทำได้ ซึ่งอย่างที่บอกคือไม่ว่าเราจะเป็นยังไงพระเจ้าก็ไม่เลือก ที่จะ ไม่รักเราอ่ะง่ายๆพระองค์รักเราเสมอและพระองค์รักเราก่อนด้วยพระคัมภีร์ใช้คำว่าพระเจ้ารักเราก่อนดังนั้น ตอบคำถามจากเมื่อกี้ที่ว่าเอ่อความรักของพระเจ้าต่างกับความรักของมนุษย์ยังไง ก็คือพระองค์ไม่เลิกรักเราครับต่อให้เราทำตัวไม่น่ารักก็ตาม